สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับแท็กที่ใช้เกี่ยวกับงานกราฟิกในภาษา HTML กัน ที่จะอธิบายในคลิปนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับแท็กกราฟิกเนี่ยมันก็มีหลายตัว เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนไปทีละอย่างกัน ตัวแรกเลยนะคะที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือแท็ก SVG นะคะแท็ก SVG นี้นะคะก็คือเป็นการวาดภาพเวกเตอร์ด้วยโค้ดแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาษาด้วยนะคะเขาเรียกภาษา SVG ซึ่งในภาษา HTML เนี่ยสามารถรู้ได้นะคะว่าเป็นการวาดภาพเวกเตอร์ด้วยโค้ดนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยๆไปศึกษากันดูนะคะแท็ก SVG เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบที่เขาจะนำมาใช้เกี่ยวกับงานกราฟิก ตัวแรกเลยที่อยากแนะนำก็คือการวาดเป็นวงกลมแท็ก SVG เวลาเขียนก็จะเริ่มต้นด้วยแท็กเปิดก่อน SVG นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาให้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 120 แล้วก็สูงอยู่ที่ 120 พิกเซล นี่คือแท็กเปิดของ SVG นี่คือแท็กปิดของ SVG แล้วภายในแท็ก SVG ก็สามารถที่จะมีแท็กที่อธิบายเกี่ยวกับรูปทรงต่างๆ shape ต่างๆ อย่างเช่น วงกลม สี่เหลี่ยม วงรี รูปดาวก็สามารถที่จะเขียนแท็กของแต่ละประเภทของรูปทรงต่างๆลงไปได้ อย่างตัวอย่างนี้ที่แนะนำตัวแรกเลยคือวงกลมกับเทคที่พิมพ์ลงไปก็คือคำว่า SVG ส่วนแรกเนี่ยเป็น circle ก่อนก็คือวงกลม โดยที่ในวงกลมเนี่ยเขาก็จะมีการบอกสัดส่วนตั้งแต่จุดตัดตรงแนวตั้ง แนวนอนอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็รัศมีเท่าไหร่ แล้วก็เพื่อเป็นการบอกไซส์แล้วก็ขนาดของวงกลมนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย fill sky blue ก็คือเติมสีพื้นนะคะ ด้วยสีฟ้าที่เป็นท้องฟ้า แล้วก็ stroke ก็คือเส้นสีเส้นเป็น navy ก็คือสีกรมท่านั่นเอง stroke width ก็คือเส้นความหนาของเส้นเนี่ยจะอยู่ที่ 4 พิกเซลนะคะเนี่ยก็ได้วงกลมมาละ1วง ส่วนตรงตัวอักษร SVG ก็จะมาอยู่ในแท็ก text ตัวนี้ แท็ก text เปิดก็ตามด้วยตำแหน่งของ x กับ y นะคะ โดยที่ตำแหน่ง x เริ่มต้น แล้วก็ตำแหน่ง y เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 60 กับ 65 นะคะ โดยที่มีขนาด font size อยู่ที่ 20 แล้วก็ text anchor นะคะ อยู่ตรงกลางเลย แล้วก็ fill fill ก็คือเป็นการเทสีลงไปว่าให้เป็นสีกรมท่า แล้วก็ให้พิมพ์ว่า SVG แล้วก็เป็นแท็ก text ปิดแค่นี้นะคะ เราก็จะได้วงกลม 1 วงพร้อมกับพยัญชนะว่า SVG นะคะ นี่คืออย่างง่ายเลยของการใช้แท็ก SVG เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบอื่นกันบ้างของแท็ก SVG นะคะ ทีนี้เรามาดูรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีขอบมนด้วย สี่เหลี่ยมขอบมนนั่นเอง เรามาดูโค้ดนะคะ โค้ดเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยแท็กเปิด SVG ที่มีขนาดความกว้าง 400 ความสูง 180 พิกเซลนะคะ แล้วก็ตามด้วยแท็ก rect rect ตัวนี้ก็คือ rectangle นั่นเองก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจัตุรัสก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของความกว้างแล้วก็ความยาวก็คือตรงนี้ให้มีความกว้าง 150 ความยาว 150 ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ถ้าความกว้างกับความยาวเนี่ยคนละขนาดที่ไม่ได้เท่ากันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็มาดูจุดตัดเนี่ยเขาก็จะมีจุดตัดของแกน x จุดตัดของแกน y นะคะ แล้ว 2 ตัวนี้ก็จะเป็นมุมโค้งมาดูคำอธิบาย ก็คือโค้งมนในแนว x กับโค้งในแนว y เป็นจุดตัดเป็นการคำนวณเส้นโค้งนั่นเอง ก็จะได้จุดเริ่มต้นของจุดตัดเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งที่ x 50 y 20 แล้วก็โค้งมนอยู่ที่ rx 20 แล้วก็ ry 20 ทีนี้ในรูปสี่เหลี่ยมขอบมนเนี่ยเขาก็จะมีการเติมสไตล์ก็คือใส่ภาษา CSS ลงไปด้วยว่า style เท่ากับ fill ก็คือเทสี red คือสีแดงลงไป แล้วก็ตามด้วย stroke black ก็คือเส้นเป็นสีดำพื้นสีแดง แล้วก็ stroke white เส้นหนาอยู่ที่ 5 พิกเซลก็คือความหนาของเส้นขอบเนี่ยนะคะ โดยที่มี opacity ก็คือให้มันจาง 0.5 ตามปกติเวลาเราใช้คำสั่งว่า fill red เนี่ยตัวนี้จะเป็นสีแดงจัดเลย แต่ถ้าเราเติม opacity เท่ากับ 0.5 ก็จะทำให้สีแดงที่เทลงไปนั้นน่ะมันมีความจางลง ก็ทำให้ดูสีแดงเนี้ยไม่ได้สดมาก มันเกิดจากการใส่ opacity เข้าไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการใช้แท็ก SVG เดี๋ยวเราไปดูอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ รูปแบบนี้เป็นรูปแบบ gradient นะคะ โดยที่ให้เป็นวงรี แล้วมี gradient แล้วก็มีข้อความลงไปด้วย เราก็มาดูโค้ดกันก่อนเลย โค้ดที่เริ่มต้นแท็ก SVG โดยที่มีความสูงอยู่ที่ 130 ความกว้างอยู่ที่ 500 ก็มีขนาดความกว้างกับความสูง แล้วก็มีแท็ก def นะคะ def นี้ขออธิบายนิดนึงเนี่ยจะมีแท็กเปิดแล้วก็แท็กปิด def เขาบอกว่ามันเป็นองค์ประกอบของงานกราฟิก โดยที่ภายใน def เนี่ยก็อาจจะมีการใช้งานของสิ่งต่างๆ พวกนี้ลงไปได้ ตั้งแต่ gradient การไล่สี pattern ลวดลาย filter clip path หรือ mask หรือ symbol หรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ดู คือ tag SVG เมื่อกี้นี้ก็จะมี linear gradient นะคะ offset เท่ากับ 0% จะเป็นจุดเริ่มต้นของการไล่สีตั้งแต่ตำแหน่ง 0 หรือตำแหน่งเริ่มต้นของเส้น แล้วก็ stop color blue ก็คือสีที่ใช้ณตำแหน่ง 0 ก็คือสีน้ำเงิน คือตรงนี้ offset 100 จุดสิ้นสุดนะคะ ตรงนี้คือจุดสิ้นสุดของการไล่สีเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่ง 100 ก็คือจุดปลายของเส้นเลย คือจุดนี้ โดยที่ให้สีที่ใช้ณตำแหน่ง 100 ก็คือสีเขียว ก็คือสีเขียวตรงนี้ ทีนี้มาขออธิบายโค้ดตรงนี้ต่ออีกนิดนึง ellipse ก็คือวงรีตัวนี้ค่า cx 100 เป็นจุดกึ่งกลาง แนวนอน x ของวงรีอยู่ที่ตำแหน่ง 100 พิกเซลจากซ้าย แล้วก็ cy 70 ก็คือจุดกึ่งกลางแนวตั้งของ y ก็คือแกน y ของวงรีอยู่ที่ตำแหน่ง 70 พิกเซลจากข้างบน แล้วก็ตำแหน่ง rx 85 เป็นรัศมีแนวนอน รัศมีแนวนอนก็คือความกว้างครึ่งหนึ่งของวงรีจะอยู่ที่ 85 พิกเซล ก็ ry 55 รัศมีแนวตั้งก็คือความสูงครึ่งหนึ่งของวงรี ตรงนี้เหมือนเราผ่าขึ้นมาตรงนี้ จะอยู่ที่ 55 พิกเซล แล้วก็ fill เท่ากับ URL แล้วก็มีการลิงก์ถึง grade 1 ก็คือตัว depth ที่เป็นของ tag linear gradient ที่เราให้ชื่อเป็น ID เป็น grade 1 ตัวนี้เป็นการเติมสีไล่สีเหมือนกับในตัวนี้นั่นเอง ทีนี้เรามาดู tag SVG ที่มีการวาดด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะคะ แล้วทำการ Export ออกมาเป็นไฟล์ SVG เลย ก็คืออย่างที่บอกว่า SVG เนี่ยเป็นภาษาภาษาหนึ่งที่ใช้ในการวาดรูปเวกเตอร์ แล้วก็สามารถที่จะนำโค้ดของ SVG ที่ได้เนี่ยมาใส่ในโค้ด HTML ได้ ยกตัวอย่างเนี่ยให้ดูภาพตรงนี้แบบวาดภาพแบบง่ายๆเลยในโปรแกรม Adobe Illustrator เป็นวาดรูปสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็รูปดาว แล้วก็ Export มาเป็นไฟล์ SVG แล้วก็เปิดไฟล์ SVG ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เพื่อเข้าไปดูโค้ด โค้ดที่ได้เนี่ยก็จะเป็นอย่างตรงนี้เริ่มต้นด้วยแท็ก SVG เสร็จแล้วก็มี ID เป็น layer 1 แล้วก็มี data name เป็น layer 1 เหมือนกัน ส่วนที่จะเพิ่มมาอีกก็คือ xmlns เท่ากับตัวนี้ http://www.w3.org/2000/svg ตัวนี้คืออะไรนะคะ คือมาตรฐานของ SVG ของ W3C ที่เราจะทำให้เบราว์เซอร์เนี่ยเข้าใจว่าโค้ดที่อยู่ภายในแท็ก SVG เนี้ยเป็นภาษาภาพแบบเวกเตอร์นั่นเองนะคะ SVG ก็คือย่อมาจาก Scalable Vector Graphic ก็คือถ้าเรา Export มาตัวนี้ก็ต้องใส่ ถ้าไม่ใส่ก็อาจจะทำให้ไม่เห็นภาพได้ แล้วก็มีโค้ด view box อยู่ที่ 0 0 100 100 นะคะ เรามาดูต่อ เขาก็เริ่มต้นด้วยแท็ก def เหมือนเดิม เหมือนที่เคยอธิบายก่อนหน้านี้ว่าแท็ก def ก็คือเป็นนิยามขององค์ประกอบกราฟิก ณ โค้ดตรงนี้เป็นแท็ก def ที่อธิบายของ style style ก็คือโค้ด CSS นั่นเอง ก็เป็นแท็กเปิดของแท็ก style นะคะ ตรงนี้เป็นโค้ด CSS นะคะว่าตัว class cls-1 เนี่ยนะคะ ให้ fill ก็คือพื้นเนี่ยเป็นสีขาว stroke เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ stroke meter limit อยู่ที่ 10 ก็เป็นเส้นของความหนาของเส้นนั่นเอง แล้วก็ปิดแท็ก style แล้วก็ปิดแท็ก depth ตรงนี้คือที่เหมือนกันก็คือจะมีสีพื้นเป็นสีขาว เส้นขนาดเส้นกับสีเส้นเนี่ยเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็มาดูรูปแรกเลย rect ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้ เขาก็ให้อ้างถึง class ก็คือ class ตัวนี้ cls-1 นะคะ โดยที่ให้มีขนาด x อยู่ตรงที่เท่านี้ y เท่านี้นะคะ แล้วก็มีขนาดความกว้างและความยาวเท่านี้ แค่นี้เองก็ได้สี่เหลี่ยมผืนผ้ามาแล้ว ตัวต่อมา ellipse เป็นวงรีตัวนี้โดยอ้างถึงคลาสตัวนี้เหมือนกันก็คือใช้สีเส้น stroke แล้วก็ขนาดของเส้นเนี่ยเหมือนกัน โดยที่ให้ค่า cx ก็คือจุดเริ่มต้นของแกน x กับแกน y เนี่ยจะอยู่ที่ค่าตัวนี้ตำแหน่งนี้ แล้วก็รัศมีตามแนวนอนกับแนวตั้งก็คือตามนี้ เรามาดูรูปตัวต่อมาก็คือ polygon ก็อ้างถึงคลาสตัวนี้เหมือนกันเรียกซ้ำๆนะคะ แล้วก็ polygon มันจะมีหลากหลายเนาะเขาก็ใช้วิธีการลาก point จุด point จุดเริ่มตั้งแต่จุดณตำแหน่งจุดหนึ่งไปจนถึงอีกจุดหนึ่งเป็นเส้นเป็นเส้นนะคะเขาก็จะอ้างถึงเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยรูปดาวเนี่ยมันมีการลากจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแบบเนี้ยนะคะ โดยใช้ค่าตัวเลข เสร็จแล้วก็แท็กปิดของ polygon เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นแท็กปิดของ SVG นี่ก็เป็นรูปแบบของการวาดภาพด้วยแท็ก SVG อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโค้ดจริงๆกันเลย ก่อนไปดูโค้ดจริงตรงนี้จะให้ดูนะคะว่าที่ได้มาแล้วเนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้นะคะ นี่คือการรันจากโค้ดจริง เราไปดูโค้ดกันเลยเนาะตรงนี้ก็เป็นไฟล์ HTML นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เป็นแท็ก head แล้วก็อยู่ภายใต้แท็ก body นะคะ section แรกเนี่ยตรงเนี้ยก็คือการสร้างรูปนี้รูปวงกลมสีฟ้านี่นะคะ ก็จะเริ่มต้นเนี่ยแท็ก SVG แล้วก็ Circle แล้วก็ text คำว่า SVG ก็จะได้รูปนี้มาแล้ว มาดูตัวต่อมา SVG เป็นรูปสี่เหลี่ยมขอบมน Rectangle นะคะ ด้วยค่าตามนี้เลยที่อธิบายไปเมื่อตะกี้นี้ แล้วก็มีการใส่สีใส่ opacity ใส่เส้น stroke ตัวนี้นะคะ ก็คือการใส่สไตล์ให้กับรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้ แล้วก็มาดูตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น SVG แล้วก็มี tag depth แล้วก็ linearGradient ก็คือการไล่สีนะคะ การไล่สีโดยที่มีเป็นรูปวงรี ellipse แล้วก็มีการอ้างถึงเนี่ย ID ของ tag linearGradient ว่าเป็นการใช้สีเทสีด้วยการไล่เฉดสี แล้วก็พิมพ์ข้อความว่า test โดยให้พื้นเป็นสีขาวขนาดฟอนต์แล้วก็รูปแบบฟอนต์ก็คือตัวนี้ มาดูโค้ดในส่วนของที่เราวาดรูปแล้วก็มีการ Export มาจากโปรแกรม Adobe Illustrator นะคะ ก็เริ่มต้นด้วยแท็ก SVG เหมือนเดิมเนี่ยนะคะ เป็น linear อย่างที่อธิบายว่าตรงนี้ก็มีการอ้างถึงมาตรฐานของการใช้ภาษา SVG แล้วก็มีการประกาศอ้างถึง defs แล้วก็มี style sheet code CSS ร่วมกับภาษา SVG ตรงนี้ด้วย โดยที่วาดรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีการอ้างถึงขอใช้คลาสนี้ เพราะว่าการเรียกคลาสตัวนี้มันจะมีลักษณะที่เหมือนกัน แล้วเวลาเรียกปุ๊บเนี่ยเราสร้างตัวเดียวกัน และมีการเรียกใช้ถึง 3 ครั้งนะคะ ทั้งรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้า วงรี แล้วก็รูปดาว แล้วก็มีการกำหนดตำแหน่งตรงนี้เหมือนกัน เหมือนที่อธิบายไปก่อนหน้านี้เรียบร้อย เราไปดูอีกทีหนึ่ง ก็เป็นการใช้แท็ก SVG ในภาษา HTML เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ